ครับ จักบาทได้แม่ค้า จักบาท
หมื่นกว่าบาทจ้ะ 17,500
ครับ
แต่แม่ก็แยก แต่ลูกก็แยกจ้ะ
ครับ นี่ครับ ก็ถ่ายแม่ลูกลายเสือ เนี่ยฮะ ผิวสวยนะครับ นะครับ
พิการจ้ะ
ครับ ก็ครับ ลูกเขาก็แบบ ก็ยังไม่สมประกอบ ไม่สมบูรณ์นะครับ นะครับ ที่ตลาดชนบทขอนแก่นนะครับ นะครับ ก็ราคาเขาร้องไว้ที่ 17,000 หมื่นกว่าบาทนะครับ นะครับ ฝากเบอร์โทรไปนะครับ ถ้าเขาสนใจ
093 545 3810 จ้ะ
ครับ 093
545
545
3810
3810 นะครับ ที่ชนบทขอนแก่นนะครับ นะครับ ก็สนใจโทรมาคุยราคาได้เลย
ก็ได้ เอาแต่ลูกก็ได้จ้ะ
ครับ ก็สามารถที่จะแยกได้นะครับ นะครับ น่าสนใจนะ
ได้จ้ะ
ครับ
มันพิการจ้ะ
ครับ ก็นะครับ ก็นำไปเลี้ยงแบบดูแลเขานะครับ นะครับ เนี่ยครับ น่าสนใจนะครับ คู่นี้นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆ ที่สนใจก็นะครับ โทรมาคุยกันได้นะครับ นะครับ นี่ฮะ ลูกเขาก็สีเดียวกับแม่เขาเลย ก็น่าจะสายพันธุ์เล่หรือกัดเนี่ยนะครับ นะครับ ครับ ก็มีทุกประเภทนะ นำมาขายที่ตลาดชนบทเนี่ยนะครับ นะครับ นะครับ ขอบคุณมากครับ ครับ สวัสดีครับ